ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ หก เจาะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ หก สี่ หก ห้า และ หก หก ชุด สาม ตัว เจ็ด หก ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ